ดีสวยสะบัดเลย
อืม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จะกินให้อ้วนเลย
ถึงแล้วนะคะ โรงแรมคอเทีย ก็เรามาอยู่ที่นี่กันอีก สิบหก วันเนาะ และนี่ก็คือ roommate ของเรานั่นเอง <laughs> น่ารักแล้วก็มี welcome ด้วย เรามาอยู่ที่นี่กันอีก สิบหก วันเนาะ และนี่ก็คือ roommate ของเรานั่นเอง
โอ้โห
น่ารักแล้วก็มี welcome ด้วยนะไปทำงานหาเงินก่อนนะ <laughs> คืนนี้ไม่ได้นอนด้วยกันนะรู้ยัง
รีบกลับมานะ รีบกลับมานะ
ชาที่ดีคือชาดำนะคะ แล้วก็ชานมเย็น หรือว่า เขาก็ถามตลอดว่างอนหรอ งอนหรอ งอนหรอ ไม่ได้งอน
ไม่มีฟิลเตอร์งอนตรงนี้แหละ คะพอดีว่าหนูจะกลับห้องอะค่ะ พี่ไปส่งได้ไหมคะ
อ่ะน้องจะของ ไปสิเดี๋ยวส่งถึงห้อง
เอ้ยไอ้ยี่ไอ้ช็อตเลยช็อตเลย เจี๊ยบตัดยางเราทำไม ตัดยางเราทำไม
เราไม่เล่นกับเธอแล้ว
ชิคาดู